เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายคำรณ มั่งมี สาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ กฟผ.โรงไฟฟ้าพระนครใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมีนายบัญชามั่นทองคำ กำนันตำบลบางด้วนให้การต้อนรับหน่วยงานและประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีนายสมเจตปิ่นแก้ววิศวกรระดับ สิบเอ็ด โรงไฟฟ้าพระนครใต้ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการในครั้งนี้ ณ วัดบางด้วน ตำบลบางด้วน อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ โดยโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ กฟผ.โรงไฟฟ้าพระนครใต้นี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของชุมชนรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ รวมถึงประชาชนทั่วไป เพื่อให้ได้เข้าถึงการรับบริการด้านทันตสาธารณสุขโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนโดยรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ในโครงการจัดให้มีการบริการด้านทันตกรรม อาทิ การตรวจสุขภาพช่องปาก การขูดหินปูน การถอนฟัน การอุดฟันให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นจำนวน ห้าสิบ ราย โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางด้วน รวมถึงเจ้าหน้าที่อสมตำบลบางด้วนในการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้ารับบริการ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กฟผ.โรงไฟฟ้าพระนครใต้ได้ออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ทั้งหมด สาม ครั้ง ในพื้นที่ สาม ตำบลรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ได้แก่ตำบลบางโปรง ตำบลบางหัวเสือ และตำบลบางด้วน ซึ่งได้ให้บริการในการทำทันตกรรมให้กับประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ราย โดยโครงการได้รับผลตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี ทั้งยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานด้านสาธารณสุข และหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นและท้องที่ของชุมชน อันมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ จึงทำให้สามารถดำเนินโครงการได้สำเร็จลุล่วงอย่างราบรื่น